ทีนี้เราจะทำการเซฟแล้วนะครับ เซฟลงฐานข้อมูลแล้วนะ แน่นอนเราต้องไปสร้างตัวฐานข้อมูลก่อนครับ ไปครับ ไปที่ตัว localhost เหมือนเดิม เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะ พิมพ์ว่า localhost /phpMyAdmin ครับ เดี๋ยวผมโชว์ตรงหน้าจอให้ เนี่ยครับ เราจะเข้ามาจัดการฐานข้อมูลตรงนี้นะครับ โอเคครับ ต่อนะ ทุกคนน่าจะเข้ามาหน้านี้ได้แล้ว มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับ ถูกไหม เหมือนกันไหมครับ เหมือนนะ โอเค จากนั้นให้เราสร้างฐานข้อมูลขึ้นมา วิธีการสร้างเนี่ย ให้เราไปที่ new ครับ new กด new เลยครับ มันจะขึ้นคำว่า create database ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นชื่อ database เราจะเซฟเกี่ยวกับการโพสใช่ไหมผมอาจจะตั้งเป็นอะไรดี เป็นโพสหรอ ไม่เอาครับ คิดชื่อให้หน่อย ตารางอะไรดี เอ้ย เทป database อะไรดี Data เพื่อนบอกว่า data นะ data post นะครับ underscore post แบบนี้แล้วกันนะ ตัวนี้เป็นให้เราเซตเป็น UTF-8 นะครับ UTF-8 General CI ก็ได้ครับ จากนั้นกด create เลยครับ กด create นะ create ที่แปลว่าสร้างครับ เห็นไหมครับ ได้ละ data post อยู่ตรงนี้แล้วนะ ตอนนี้เรามีแค่ฐานข้อมูลนะครับ เรายังไม่มีตารางนะทุกคนคลิกที่ data post ก่อนครับ มาสร้างตารางใหม่นะครับ data นะครับ underscore post กี่ field นะตะกี้กี่ field 3 field กด go อันแรกผมบอกไปแล้วว่าเป็น ID เพราะเราจะตั้งให้เป็น primary key เนาะ อันที่สองอะไรครับ MSG อันที่สามคือ user สาม field นี้มาจากไหน ก็มาจากฟอร์มที่เราจะกรอกข้อมูลลงไปนั่นแหละนะครับ อันนี้เราเก็บเป็นตัวเลขก็เป็น integer ถูกแล้วนะครับ ค่า default มันคือ 11 นะ แต่เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ MSG เราใส่เป็น text ส่วนตัวสุดท้าย user เนี่ย เราก็จะเก็บเป็นวาชาครับ ก็ใส่สัก 200 ก็ได้เผื่อชื่อคนยาวนะครับ จากนั้นก็ ID เนี่ยให้เราติ๊กเป็น auto increment ก็คือให้มันเลขมันเรียงอัตโนมัตินะครับ จากนั้นตรงนี้เป็น primary key ถูกต้องแล้วนะครับ ให้เรากด save ครับ ดีไหม